มีผู้กล่าวว่าการเข้าถึงพระรัตนตรัยมีได้ด้วยสัมมาสมาธิ นี้มันหมายความว่าอย่างไรนะครับ
การเข้าถึงพระรัตนตรัยมีได้ด้วยสมาธิด้วยสัมมาสมาธิ นี่อธิบายกันให้ อ้อมค้อมแล้วก็จะได้ สมาธินี้ให้เป็นอนุสติในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ เจริญอนุสติในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ อย่างนี้แล้วก็พระรัตนตรัยนั้นมีได้ด้วยสมาธินั้น แต่เป็นพระรัตนตรัยในขั้นตอนแรกๆเท่านั้นยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่ใช่ชั้นเลิศยังไม่ใช่องค์จริง ต่อเมื่อดับทุกข์ได้แล้วสิ้นเชิงแล้วปรากฏแก่จิตแล้วจึงจะเป็นองค์จริง อันนี้ไม่สำเร็จได้โดยลำพังของสมาธิหรือแม้สัมมาสมาธิ ต้องครบองค์แปดของมรรค จึงจะมีพระรัตนตรัยพระองค์จริงได้โดย สมบูรณ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณ์แห่งอนุสตินี่ยังไม่ใช่องค์จริง เป็นองค์บุพภาค มีอะไรอีก